มื้อนี้เสนอตอนกรอกข้าวเปลือก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้คำนางกับพาทุกคน มากรอกข้าวเปลือกค่ะ มื้อนี้ก็มาสาธิตวิธีการกรอกข้าวเปลือกนะคะ เราไปเบิ่งกันเลยจ้า
นี่คือการสาธิตการกรอกข้าว วิธีที่หนึ่ง ใส่มือเด้ออันนี้ มันบ่เต็มสอบก็ใส่ ถัง ตักข้าวมาเทใส่จ้ะ พันปากมันพร้อม เอาใส่ให้เต็มพอดีนะคะ พอให้ได้ยอกลงแล้วก็มัดได้ คือบ่น้อ ใส่อันนั้นไหม ใส่อันกระป๋อกให้แหน่ อ๋อเพิ่นเตรียมเพิ่นเตรียมทางก่อนค่ะ นี่ ไม่ใช่แบบที่หนึ่งไง มันสิย่าง สางเข้าไปครับ ถ้าเราอั่นแห้งเข้าไปลึกๆตรงตุกก้นถุงหลายปานใดเราก็สิได้ข้าว หลายเด้อจ้ะสิบ่ได้มากรอกตื่มหลาย อันนี้แห้งหลายครับ เมื่อกี้นี้อีแม่เลาแห้งหน่อย เราสิ เข้าไปจนฮอดก้นมันเลยมันก็สิอั่นเวลาเรากรอกตื่มก็สิบ่ได้กรอกหลาย คือข้าวเจ้า มันก็ยอกหน่อยนึงนะจ๊ะ ยอกแห้งไรกระสอบสิแตกเลยจ้ะ ลอยทางลงจากหน่อย แล้ว วิธีที่หนึ่งหั่นสี่เสียนบ่ปวดข้อมือหลายนะคะแต่วิธีที่สองนะคะจะใช้อุปกรณ์ นี่แม่ที่สาธิตวิธีที่สองนะคะ อุปกรณ์ก็คือ ถังน้ำมันมาปาดครึ่งนะคะ มันสิต่างกันค่ะ ตัวนี้มันต้องใส่แห้งข้อมือหลายนะคะ เพราะว่า อุปกรณ์มันแข็งค่ะ
ดี
แม่เราแขน แม่แขนเราเป็นแขนอันหุ่นยนต์ค่ะ มันก็เลยต้อง เติมน้ำมันแน่ค่ะ มันมีเหล็กนะคะ ก็เลยสิเจ็บแขนแน่เราก็เลยใส่วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองก็ใส่คือกัน แต่เราปวดแขนเราก็สิใส่วิธีที่หนึ่ง ก็จะได้ประมาณครึ่งกระสอบ แล้วเราก็มาตักตืมเลยจ้ะ ตักตืม ตักตืมให้พอดีพอดี ให้มัดปากได้เด้อ อันนี้เป็นวิธีการกรอกข้าวนะคะ ทุกคน เด็กน้อยสมัยใหม่คันบ่รู้จักกะ เบิ่งเอาไว้เด้อ เพื่ออนาคต เพิ่นถามสิได้รู้ว่ากรอกข้าวเฮ็ดจั่งใด ห่าลางคนบ่รู้จักเดะนี่ จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่จ้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า